คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะคัดเอานักเตะ OVR เก้าสิบ มาทำ full team แล้วผมจะเอา full team ที่ได้เนี่ยไปฟัดกับคนใน rank สาม นัด ถ้าผมชนะได้ สอง ใน สาม ผมจะขายนักเตะคืนตลาดได้ แต่ถ้าผมชนะไม่ถึง สอง นัด ผมจะต้องย่อยนักเตะทิ้งทั้งทีม มาดูกันครับว่าในทีมจะมีใครบ้าง และผมจะชนะ สอง ใน สาม นัดได้หรือเปล่า และนี่คือแผนที่ผมจะใช้ครับ สี่ สาม สาม Holding นะฮะ เดี๋ยวผมเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูกันก่อนแล้วกันนะครับ ดอนนารุม่าคือตัวเลือกของเราครับ เหตุผลที่ผมเลือกดอนนารุม่านะครับ ก็เพราะว่าเขามีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรนะฮะ ต้องบอกว่าน่าจะกระโดดเซฟให้เราได้ดีพอสมควร ตำแหน่งต่อไปเซนเตอร์แบ็กสองคนครับ ผมเลือกเป็นกวาดิโอ ยืนคู่กับฟานไดแล้วกันนะครับผม เหตุผลที่เลือก สอง คนนี้เนี่ยก็เพราะว่า เอ ไอ น่าจะเก่งสุดละ ไปกันที่แบ็กซ้ายกับแบ็กขวาบ้างครับ แบ็กซ้ายผมเลือกเป็นบอค่า ส่วนแบ็กขวาผมเลือกเป็นคาฟูฮะ เหตุผลที่ผมเลือกบอค่านะครับ ความเร็ว เก้าสิบเก้า ส่วนคาฟูนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ ไปกันที่ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ครับผม ซี ดี เอ็ม นะครับผมผมเลือกเป็นยาย่าตูเร่ร่างฮีโร่นะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะใน stat เก้าสิบ ซี เอ็ม สอง คนฮะปาสกาลกรอสและชายผู้ที่เราขาดไม่ได้ ลุดกุลิต เอ ไอ อย่างโกง และเหตุผลที่ผมเลือกปาสกาลโกดร่างยูโร standard นะครับ ก็เพราะว่า weak foot เป็น สี่ ครับ stat ครบเครื่อง work rate สูงสูง แค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ ส่วนกุลิตเก่งอยู่แล้ว ไปดูกองหน้า สามประสานของเราดีกว่าฮะ เริ่มจาก เอส ที กันเลย เอส ที ผมเลือกมาเป็นเดียโก้โชต้านะครับ เพราะว่าผมชอบลิเวอร์พูลแฮะอะไรอะและเหตุผลจริงๆที่ผมเลือกดีโก้โชต้านะครับ ก็เพราะว่า หนึ่งครับ weak foot ห้าสิบห้า นะฮะ skill เนี่ยสี่ดาวกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับผม แอล ดับเบิลยู และ อาร์ ดับเบิลยู ฮะ แอล ดับเบิลยู เนี่ยผมเลือกเป็นนิโก้วิลเลียมนะครับผมเนื่องจากว่าผมชอบเขาในตอนยูโรที่ผ่านมานะฮะ ส่วน อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยผมเลือกเป็นแจซินโยร่าง base icon นะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครดีกว่านี้แล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ฟูลทีม OVR เก้าสิบ ของเรา สวยใช้ได้ ต่อไปผมจะเอาไปเล่นใน rank นะฮะ ถ้าผมชนะได้ สอง ใน สาม แมตช์ผมจะได้ขายพวกเขาเหล่านี้คืนตลาดและผมจะได้ตังค์คืน ถ้าผมไม่สามารถชนะได้ สอง ใน สาม ผมจะต้องเอาพวกเขาเหล่านี้ย่อยทิ้งทั้งทีม ไปครับ มาครับเกมแรกของเรานะฮะ ในทีม OVR เก้าสิบ นี่ฮะ ทีมเรา สี่สามสาม Holding นะฮะ แล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามก็เป็น สี่สามสาม Holding นะ OVR หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ เหมือนกันเลย เอาละครับ ค่อยๆ เซตเกมไปครับ นิโก้วิลเลียม ซับ โอเคได้อยู่ แล้ว หลอกหนึ่งทีครับ หลอกแล้วก็ซับหนี ยังไม่หลุด ยังไม่หลุดคืนไปก่อน บอจ้า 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 นิโก้วิลเลียมครับ ทำไง fake shot โห แน่นจัด คืนมาครับ ถ่ายออกมาที่แจซินโยโอ้ฝั่งตรงข้ามก็ เกมรับแน่นเหมือนกันนะ ตูเล่ เอาละจังหวะนี้มีช่องโจต้า double touch อือหือ เล่นเช้งเล่นเช้ง โอ้หลงเรียก double touch ตลอดเลยเอาละจังหวะนี้มาที่โชต้าครับเราได้อยู่ อืม ยังได้ที่โจต้าแล้วยังไงจุดโทษจุดโทษครับผม ดิโก้โชต้าครับ fake shot แล้วก็ได้จุดโทษฮะ เป็นยายาตูเร่ที่จะ สังหารเข้าไป วิ่งมาสับลูกนี้โดนเซฟโอ้ยแล้วก็หมดครึ่งแรกฮะ
Se ha ido ya la primera mitad.
เฮ้ยเริ่มครึ่งหลังครับ ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ก่อนดูว่าเขาจะให้เราได้จับบอลหรือเปล่าแล้วลูกนี้ลูกสูตร เออคาฟู กุลีดกุลีดเก้าสิบแต่ก็แข็งแข็งอยู่แข็งอยู่ ยาซินโย ยาซินโยห้าดาว ฝากไว้ก่อนครับกุลิตโอ้โชต้าไม่เอาให้ปัสกาวโกรส ที่นิโก้วิลเลียม วิลเลียมโอ้โหดีมาโก้สไลด์เสียบไปเลยครับนิโก้วิลเลียม ปาดเข้าในยิง หนึ่งศูนย์ เลยครับดีมาโก้โอ้โห นาทีที่หกสิบหกครับเราโดนขึ้นนำก่อนจากดีมาโก้ครับแล้วขึ้นที่นิโก้วิลเลียม โล่งเลยฮะเป็นทุ่ง แล้วปาดเข้าในมายิงเลยลูกนี้โอ้โหแต่ว่าโอเคบอกค่ะ โอ้แล้วยิงอีกโอ้แปดสิบหกแล้วครับแปดสิบหกแล้วครับขอสักลูก โอ้โหไม่ได้ได้อยู่
Frena la jugada y nomás.
นิโก้วิลเลียมแปดสิบเก้า โอ้โหจ่ายลูกนี้แล้วหมดเวลาเลยครับผมแพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ อู้จบเกมแรกเราแพ้ไปฮะมีโอกาสอีกแค่สองนัดเท่านั้นมาเกมที่สองครับเราต้องชนะเท่านั้นนะถ้าเราไม่ชนะนะครับผมต้องเอานักทีมนักเตะ <laughs> นักเตะทั้งทีมไปย่อยทิ้งนะฮะโรดี้ฝั่งตรงข้ามก็ พยายาม ครองบอลเหมือนเดิมนะ แล้วปาดเข้าในมาตรงกลางที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์เจอกอร์ดิโอโอเคกุลีเราแซะไม่ได้ครับ ที่แจซินโย ให้ไปโจต้า เล่นเชงหนี อือหือจ่ายไม่ทันว่ะอากาโกสพาหนีมาก่อน เข้าในไปที่นิโก้วิลเลียม คืนมาครับ ในมีแจซินโยแจซินโย พาหนีออกมา เอาละครับบัตกาวโกส แจซินโย แจซินโย โอ้ยจะเล่นเชงยิงไม่ได้มาครับที่นิโก้วิลเลียม หาช่องอยู่ บัตกาวโกส ที่กุลิตครับ โจต้า โจต้าเลนเชงแล้วขอปั่นขวาลูกนี้โอ้โห นิดเดียว เกือบได้เกือบได้ เปิดเข้าไปครับลูกเตะมุม แล้วโอ้โหแล้วเขาเคลียร์ออกมา นิโก้วิลเลียมได้โอ้โหมันเป็นกวาดิโอ มันเป็นกวาดิโอครับแต่ว่ากุลิต ยายาตุเล่ อุ้ย มาที่กุลิต ออกไปที่นี่นิโก้วิลเลียมพลิกมา ตอกหนึ่งทีแล้วอุ้ยกุลิต กุลิตโอเค หนึ่งประตูต่อเท่าไหร่ หนึ่งศูนย์ป่ะหนึ่งศูนย์ครับ มีความหวังอะมีความหวัง เอาละสี่สิบห้านาทีจะจบครึ่งแรกแล้วโอเคครับยาย่าดักได้ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับผมเรานำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครึ่งหลังต่อฮะไปครับเริ่มครึ่งหลัง เราได้เคลียร์ก่อน ก็ต้องค่อยๆพยายาม ต่อบอลไปครับ เอาละมีโอกาสครับมีช่องคาฟูคาฟู ไป ไปกดปุ่มโดนโดนปุ่มใจ แต่ว่ายังได้อยู่ที่กุลิตครับ กุลิตเล่นเชงหนึ่งทีแล้วปั่นซ้ายโค้งโค้งสองประตูต่อศูนย์แล้วครับท่านผู้ชมครับ ล่างเบสไอคอนนะเนี่ย อุ้ยโกงเกินดูดิ โอ้แล้วเน้นเช้งมาปั่นซ้ายโอ้ โอ วี อาร์ เก้าสิบครับสองศูนย์แล้วไปแล้วครับผมเอาละเจ็ดสิบหกนาทีครับบอลอยู่ที่คาฟู เราได้เป็นฝ่าย บุกครับแจซิโย ข้างในมี โจต้าแต่ว่าอู้มันย้อนหลังครับ ฮาแลนด์โอ้โหแล้วม้วนหนีได้ เอาละครับโดนสวนมาลูกนี้ แปดสิบห้าแล้วอย่าโดนนะ ม้วนอีกทีม้วนอีกสองทีเออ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 ม้วนไปถึงไหนพี่ ม้วนเป็น roller coaster เลย เออแล้วโดนกุลิตเดอะแบก โอ้โห แล้วจบเกมครับสองประตูต่อศูนย์จากนุชกุลิตครับ ทั้งลูกทั้งรับอ่ะโคตรโกงแล้วมาดูเกมที่สามครับโอ้โหหลังจากที่กุลิตเราเฉิดฉายนะ โอ้เดอะแบกเลยนะทั้งเกมรุกทั้งเกมรับนะครับผมจัดให้ทุกระบบจริงๆเอาละครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่นิโก้วิลเลียม เจอกุลิต นิโก้วิลเลียมเลนเชงแล้วปั่นด้วยขวาเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ นิโก้วิลเลียมครับผม คือลูกนี้ ฝืนกุลิตมาได้แล้วปั่นขวาเลยครับ โคตรสวยโอ้แต่ละตัวคัดมาเน้นอ้าวแล้วโชต้าโชต้าแย่งได้โชต้าแย่งได้ด้านในมี ยังไง คึงอยู่โอ้โหไม่ทำอะไรสักทีแล้วโดนสวนขึ้นมาที่โมซาร่า เออเป็นไงเราโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ train ไม่ได้ทำอะไรเลยนะท่านผู้ชมแล้วมาอีกแล้วครับผมนิโก้วิลเลียม นิโก้วิลเลียมโอ้แต่วอลเกอร์แม่งเร็วจัด โอ้แล้วจังหวะนี้โรนัลโดต่อไข่มาโอ้ยฟานไดเราแข็งครับผม เออจะโดไหนก็มาเถอะฟานได สามสิบสองนาทีครับตอนนี้เรานำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์บาดเข้ามา ไม่ถึงกุลิตแต่ว่ากุลิตก็ไปแซะมาได้โอ้โหไม่โหดจริง โรส โชต้าเอาขอลอง power shot โอ้ย นาซายังตวัดเซฟไปได้ครับผมตวัดเซฟอะไรอะแล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์มาที่กุลิต กุลิตที่ปาสกาลโกรส ปาสกาลโกรสโอ้โอเค ยังได้อยู่จ่ายไปที่แจซินโยต่อไข่หนึ่งทีแล้วยังไง ไม่ฟาวครับไม่ฟาว ไม่ฟาว พี่องลี โรนัลโด โยฮันครับตอก นี่ไงเรา เออ work rate สูงสูงเป็นไงล่ะอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะซาร่า เอ้ยเดี๋ยวจะไป เออเสียบ เคลียร์ไปก่อนเออเหี้ยโอ้ยตกใจหมดเลยโอ้เจ็ดสิบห้านาทีแล้วครับผม โอ้เจ็ดสิบห้านาทีครับเกือบเกือบเกือบโดนตีเสมอเอาแล้วเลนเชงเลนเชงยิงโอ้โห โดนโรนัลโดตีเสมอไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอาละ กดบุกไปจังหวะนี้ โอ้ได้เสียวครับ เอาแล้ว เมื่อสักหน่อยเมื่อกี้ โดนสวนขึ้นมาซาร่า open up ปันโอ้โหนาทีที่แปดสิบโดนสองหนึ่ง โอ้ยเสมอหน่อย
Despejar la pelota.
โอ้ย เก้าสิบ
Minuto al partido.
เสมอหน่อย โอ้โหแล้วเรียบร้อยก็หมดเวลาครับสองประตูต่อหนึ่งย่อยทั้งทีมแล้วก็ตามเงื่อนไขนะครับผมถ้าเราชนะสองในสามไม่ได้ผมจะต้องเอาทั้งทีมมาย่อยทิ้งครับเช็คดูก่อนกุลิตเดอะแบก แจซินโย ดอนนาลูมามีสองตัวเอาไปตัวหนึ่งก่อนแล้วกันเดียโก้โจต้า ฟานได กวาดิโอปาสกาลโกดนิโก้วิลเลียมบอค่า คาฟูยาย่าตูเล่ ครบกดไป และนี่คือการทำ ฟูลทีม OVR เก้าสิบ ของเกม FCmobile ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ช่อง The Boom Channel นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมจะทำอะไรก็ฝากติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับ See you เสียดาย